ไปแชร์หน้าจอไปก่อน เอาลายออก นี่ลงไป แล้วก็ ไปที่พันหมู เมื่อกี้เราถึงหมูอะไรวะเนี่ย หมูควายตัวนี้แน่เลย ถึงตัวนี้นะครับหมู โอเคนะครับวรดาได้ยินไหม ได้ยินไหมวรดา วรดาได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินครับครู
โอเคเราต่อเลยนะครับต่อเลยนะครับ หมูพันควายนะครับอธิบายไปแล้วเนาะ ข้อเสียของไอ้หมูพันควายเจริญเติบโตช้าจำไว้เลยสายพันธุ์ไทยส่วนใหญ่ตัวจะเล็กกว่าสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับแล้วครูก็ถามกลับไปว่าทำไมเราต้องเอาสายพันธุ์ต่างประเทศเข้ามาหนึ่งมันตัวใหญ่ เนื้อมันเยอะกว่า นะครับแต่ข้อเสียของมันคือภูมิคุ้มกันไงภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ไปไปมาสุดท้ายมันก็พยายามทำเป็นลูกผสมอ่ะให้เนื้อเยอะ แล้วก็ให้อะไรครับ ให้ภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยนะครับส่วนสภาวะแวดล้อมนะครับเรามาดูที่หมูต่างประเทศที่เราเข้ามามีพันธุ์อะไรบ้างอันนี้หมูไทยอยู่3พันธุ์หลักๆนะก็คือมี หมูอะไรนะ เมื่อกี้ หมูไหหลำหมูพวงนะครับ หรือหมูควายนะครับแล้วก็หมูควาย คือเปิดไมค์นักเรียน เรามาดูพันธุ์จากต่างประเทศนะครับได้แก่พันธุ์ Large White นะครับ Large White นะครับเกิดจากผสมระหว่าง ไลเคสเตอร์กับ ยอร์กเชียร์สองพันธุ์นี้เกิดเป็น Large White ขึ้นมาลำตัวสีขาวมันบอกอยู่แล้วเห็นไหม large แปลว่าใหญ่ white แปลว่าขาวเพราะฉะนั้น ตัวนี้ตัวมันส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวๆนะครับ ผิวหนังบางอันนี้พิมพ์ผิดนะครับจมูกยาวหูตั้ง หัวโตลำตัวยาว ไหล่โตสะโพกไม่โตเด่นชัดสามารถจะโตให้ลูกดกเลี้ยงลูกเก่งนะครับ เนี่ยหูตั้งเห็นไหมครับหูมันจะตั้งนักเรียนจะเจอหูสองแบบในหมูหูตั้งกับหูปกเดี๋ยวค่อยหูจะอธิบายดูนะนี่คือหูตั้งนะ Large White หูตั้งนะดูนะ พันธุ์ที่สองไปเร็วๆเลยเดี๋ยวไม่ทัน Landrace เกิดจาก Large White ผสมกับอะไรครับ พันธุ์ Large White ผสมกับพันธุ์ดั้งเดิมของเดนมาร์กนะครับเป็น Landrace ไอ Landrace เนี่ยขาวเหมือนกันใช่ไหมนักเรียนตัวมันขาวเหมือนกันใช่ไหม ตัวมันขาวเหมือนกันคล้ายๆกันเลยแต่หูมันเห็นไหม เมื่อกี้ไอ้ Large White หูตั้งเห็นไหมไอ้นี่หูตกลงมาเรียกว่าหูปกเห็นไหมครับหูออกมาปิดตาเลยไหมหูปกโดยที่ครูชี้เห็นไหมหูปกLandrace จะหูปกนะครับ ครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาพันธุ์ดูรสเจอร์ซี่ผสมระหว่าง สามเวิร์ด นะ ของ ที่เป็นลูกผสมของเจอร์ซี่เรดผสมกับดูล็อกนะครับเป็น ลักษณะออกมาเป็นสีแดง นะครับสีแดงแต่ปัจจุบันนะครับมันจะมีตั้งแต่สีน้ำตาลเพราะมันพันธุ์มันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงฟางข้าวนะครับบึกบึนเลี้ยงลูกเก่งหน้าหักเล็กน้อยหูปกเห็นไหมครับหูปกเห็นไหมเห็นไหมหูปกหูปกหูปกเห็นไหมหูปกจะหูจะ ลงมาถ้าหูตั้งหูชี้ครับ ต่อมา Chester White Chester White ผสมกับเกิดจากการผสมระหว่าง Large White กับ ลิง คอน อินลิงคอเชียลิงคอเชียนะครับ ลักษณะสีขาวอาจมีจุดดำ รูปหน้าเล็กนะครับ สุดท้ายหูปกเห็นไหมหูปก มันบอกตาโตในรูปทำไมตามันตีเหมือนครูเลยวะ ตาโตกว่าพันธุ์อื่นแล้วมั้ง นะสะโพกอวบนูนลูกดกเลี้ยงลูกเก่งแต่ข้อเสียคือมันไม่ทนแดดแล้วประเทศไทยมีแต่แดดใช่ไหมถ้าจะเลี้ยงมันก็ต้องทำที่ร่มให้มันอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงหมูก็เลี้ยงระบบปิดกันเกือบหมดแล้วนะครับไม่เหมือนบ้านเราเลี้ยงปล่อยๆเลี้ยงอยู่ถังบ้านไอ้จะถุนบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาบ็อกเซียนี่นายูโอ้ยไอ้เมื่อกี้ตาโตนี่ตาเล็กไม่เห็นตาเลยเนี่ย เห็นไหม ผสมระหว่าง หมูอังกฤษหมูจีนหมูไทยมีสีดำสีขาว6แห่งนะครับ จมูกสั้นหน้าหัก หูเล็ก ตั้งตรงเห็นไหมครับอันนี้หูตั้งเห็นไหม หูตั้งหูตั้ง ครับถ้าอายุมากมันอาจจะ พับลงมาเล็กน้อยเขาบอกงี้นะครับคางย้อยนะครับสะโพกใหญ่บึกบึนให้เนื้อมากนะครับพันธุ์บ็อกเซีย ต่อมา โปแลนด์ไชน่าโอ้โหเขาชื่อก็บอกไปแล้วมันต้องเกิดจากการผสมระหว่างโปแลนด์กับหมูจีนเนี่ยหมูโปแลนด์กับหมูจีนแน่เลยนะครับ เนี่ยสุกรรัสเซียว่ะจีนอังกฤษแล้วมันตั้งโปแลนด์ทำไมเนี่ย มันเกิดจากรัสเซียจีนอังกฤษนะครับผสมมีสีดำจุดขาว6แห่งนะครับ4แห่งที่เท้าอีก2แห่งที่จมูก และหน้าผากนะครับ อันนี้หูตั้งนะครับลำตัวลึกให้เนื้อดีนะครับSpotted Poland China spot ก็แปลว่าจุดอ่ะมันมีหมูมันมีสีเป็นจุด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 นะครับขนยาวนี่ขนยาวนะครับ คล้ายๆกับ Poland China เลยแต่ขนยาวนะครับ ต่อมาแฮมเชีย แฮมเชียหูตั้งสีดำให้ลูกดุกแข็งแรงเป็นหมูให้เนื้อความทนอันนี้ดีข้อดีมันคือทนต่อดินฟ้าอากาศนะครับและเชื้อโรคครับแต่ข้อเสียของมันมักเป็นโรคที่จมูกอักเสบง่ายนะครับแฮมเชียดูหน้าตาอันนี้หูตั้งนะครับเห็นไหมครับหูตั้ง พิทเทนนะครับไอ้ตัวนี้มาจากเบลเยียมนะครับ ลำตัวยาวสะโพกสวย มีกล้ามเนื้อที่ไหล่และที่สะโพก นะครับซากดีกว่า เนี่ยมีการพัฒนาลักษณะซากดีกว่าพันธุ์อื่นนะครับ เจริญเติบโตช้าอัตราแลกเปลี่ยนอาหารเนื้อไม่ดีแต่ซากดีนะครับซากมันคือพวกกระดูกพวกอะไรเงี้ยดีนะครับ อ้าว หมูน่าจะเป็นพันธุ์สุดท้ายของเราแล้วนะครับเหมยซานอันนี้จีนเป็นคนมาจากจีนนะครับหน้ามันจะย่นย่น ข้อดีของมันให้ลูกดกอ่ะพวกมงชอบเลี้ยงพวกมงชอบเลี้ยงนะครับ อัตราแลกน้ำหนักสูงเนื้อแดงน้อยแต่เนื้อแดงน้อยนะครับคล้ายๆคล้ายๆกับหมูไทยเลยเนื้อแดงน้อยเพราะมันมาจากเอเชียเหมือนกันนะครับซากไปดี มาขุนเลี้ยงเป็นการค้าได้เพราะมันให้ลูกเยอะนะครับ จบแล้ววันนี้ มีใครสงสัยอะไรไหมจ๊ะเด็กๆ
ครูครับ
ใครสงสัยไหมถามเลย
ว่าถ้าเป็น ที่เขาแบบกินที่จีนนี่เขาเป็นหมูอะไรวะ
นี่ไงเหมยซานเนี่ยมันส่งมาจากจีนนี่ไงน้อง ไม่แต่เดี๋ยวนี้จีนมันก็ไม่ได้เลี้ยงแต่ไอ้พันธุ์เหมยซานนะมันเลี้ยงพันธุ์ต่างประเทศด้วยนะมันเอาเข้ามาเลี้ยงเหมือนประเทศเรานี่แหละนะครับแล้วเลี้ยงในระบบปิดแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาดีกว่าเราเยอะ นะครับเลี้ยงฟาร์มใหญ่กว่าเราเยอะนะ
ครับครู
ไอ้พันธุ์ที่พวก Landrace พวก Large White พวกอย่างเงี้ยเนี่ยจีนเขาเข้ามาเลี้ยงหมดแล้วนะครับเขาไม่เลี้ยงหมูเขาอย่างเดียวแล้วนะครับ เขาซื้อเข้ามาให้เราไง นะ มีใครจะถามอีกไหมก่อนจะไปเรื่องงานนะครับ จะได้ไม่รบกวนเวลานักเรียนมากครูจะสอนประมาณสัก40 นาทีแล้วแน่ มีอะไรไหมครับถ้าไม่มีจะไปเรื่องงานแล้วนะ สำหรับงานวันนี้นะ ไม่มีอะไรยากนักเรียนทำที่มันง่ายสุดแล้วครูพยายามหามันง่ายๆ เพื่อพวกคุณจะได้ไม่เครียด นี่ ให้นักเรียนทำใบความรู้1ใบนะครับนี่ดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นเนาะ เรื่อง พันธุ์สุกรนะครับนักเรียนเลือกพันธุ์หมูมาเลยที่ครูสอนเมื่อกี้มีอยู่10 กว่าอันใช่ไหมเลือกมา1สายพันธุ์ถูกต้องไหม พันธุ์ไหนก็ได้ที่นักเรียนชอบมันอะนะข้อมูลที่ต้องมีในใบงานนี้คือชื่อของหมูของนักเรียนที่นักเรียนเลือกมาถ้าเลือกเหมยซานก็ใส่ชื่อเหมยซาน ถ้าเลือกอะไรนะครับถ้าเลือกรักไว้ก็รักไว้ถ้ารักบ้านเกิดก็จะเอาหมูพวงก็ได้หมูไหหลำก็ได้แล้วแต่ต่อมารูปมันจะมีปัญหา นะครับให้นักเรียนวาดหรือเอาปริ้นมาแปะก็ได้ นะ แล้วแต่นักเรียนนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มีรูป ต่อมาอธิบายลักษณะของหมูพวกนี้ให้ครู นะครับอธิบายมา อันที่ครูให้นักเรียนไปอ่ะครูย่อมาแล้วนะมันจะมียาวกว่านี้แต่ครูย่อมาให้นักเรียนแล้วนักเรียนก็พยายามหาเพิ่มนิดหน่อยนะครับให้มันอย่าให้เหมือนครูเกินอ่ะหาเพิ่มสักหน่อยก็ยังดีนะจะได้มีความรู้เพิ่ม นะครับสุดท้ายตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ส่งแค่นี้เอง โอเคไหมงานมีใครสงสัยไหม ที่สำคัญเวลาส่งอย่าลืมชื่อชั้นเลขที่ทุกครั้งนะนักเรียน ครูจะต้องไปเปิดหา ชื่อชั้นเลขที่ แล้วมีเวลาให้นักเรียนในการทำทั้งหมดนะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง3 อาทิตย์ ครับ3 อาทิตย์ นะครับไอ้ไม่ใช่ผู้ผิด2 อาทิตย์ แต่งานทั้งหมดที่นักเรียนต้องส่งครูมีทั้งหมด3 ชิ้นแล้วตอนนี้ที่เราเรียนมาตลอด1 เดือนเนี่ย3 ชิ้นแล้ว นะ3 ชิ้นเนี่ย2 อาทิตย์ถัดไปเนี่ยคุณจะไม่สั่งอะไรเพิ่มแล้วคุณจะเคลียร์ให้จบนะครับชิ้นแรกคือใบงานเรื่องสัตว์เศรษฐกิจเดี๋ยวครูเปิดให้ดูจะได้ไม่งง ไว้ดีเนาะ เปิดตรงนี้ ใบงาน เดี๋ยว1 ม.6 เนี่ยใบงานตัวนี้นักเรียน อ้าว ค้างอีก ผมบอกว่าค้างเนี่ยใบงานตัวนี้นะครับเนี่ย ชิ้นที่1คือใบงานตัวนี้เห็นไหมครับนะ ชิ้นที่1ชิ้นที่2คือจดเนื้อหาเรื่องพันธุ์หมูในใบงานที่2เนี่ยครั้งที่2ที่กูให้ไปอ่ะลงในสมุดแล้วถ่ายส่ง ชิ้นที่3ก็คืออันนี้ นี่ ใบความรู้เรื่องพันธุ์สุกร มีแค่นี้เอง3 งาน นะครับ ใครสงสัยไหมงานที่ครูให้ ถ้าไม่สงสัยเราจะจบกันแค่นี้วันนี้ มีใครสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวครู ลบ stop share จอก่อน มีใครสงสัยไหมครับ ตอนนี้เข้ามาทั้งหมด16 คนอะจากกี่คนวะเนี่ย จาก50 คนด้วยวะ จาก50เข้ามา16ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะ ไทเกอร์อย่าลืมทิ้งเบอร์ไว้ครูนะ ในไลน์ส่วนตัว
เดี๋ยวฝากบอกเพื่อนให้ครูครับผมผมบอกเพื่อนให้ครับ
บอกเพื่อนให้ด้วยแล้วก็ อะไรวะเนี่ย ใครที่ไม่ทันหรือต้องการจะทบทวนคุณจะอัพคลิปลงไปนะใน YouTube เนาะ ใน YouTube แต่เราจะเป็น2คลิปนะเพราะว่า เมื่อกี้มันหลุดไปนะครับจะเป็นคลิป1คลิป2อันนี้จะเป็นคลิป2นะครับ มีใครสงสัยตรงนี้ไหมไม่มีก็วันนี้ก็จะพอเพียงเท่านี้รบกวนเวลาเรียนเท่านี้แล้วอย่าลืมเคลียร์งานส่งครูด้วยนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีใครถามแล้วนะครับ ใครคือสมัครแสนใจดีวะ
น้ำฝนค่ะน้ำฝนค่ะ
โอ้น้องฝนใช้ชื่อขอ